สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ตลอดทั้งรายการคนหลังข่าวมีหลากหลายประเด็นมานำเสนอเช่นเคยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 2 ใน 4 สังเวชนียสถานที่มีความสำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนค่ะ จุดเริ่มต้นเลยจะพากันไปที่ลุมพินีสถาน สถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วหลังจากนั้นจะไปกันที่พุทธคยานะคะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ ทิ้งท้ายคนส่งยิ้มกับจุ่มลุยเอง วันนี้จะพาไปดูการสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชน ด้วยการให้ชาวชุมชนนั้นทำการตลาดออนไลน์ด้วยตนเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไร พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพียง 6 บาท หรือ 12 รูปี รักษาฟรีได้ 1 คน ในสถานการณ์โควิด -19 ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล ธนาคารทหารไทยธนชาติ เลขที่บัญชี 078-2-14799-5
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
จากจุดเริ่มต้นของความห่วงใย ที่ธนาคารออมสินได้ส่งมอบให้คนไทย ผ่านการปลูกฝังวินัยแห่งการออม ผลักดันทุกความมุ่งมั่นให้มีความหมาย และสานต่อทุกฝันเพื่อส่งต่อความอุ่นใจในทุกช่วงเวลา 108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าปี 2564 และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี 2565 นะคะ ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวขอนำเสนอสกู๊ปพิเศษ 4 สังเวชนียสถานสถานที่สำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่จะทำให้เราได้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ หลายคนจะรู้สึกแช่มชื่น เบิกบาน และเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีต่อไปนะคะ เริ่มต้นเลยจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ลุมพินีสถานค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ที่แห่งนี้อยู่ในอำเภอไพรวา แคว้นอูฐประเทศเนปาล ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ลุมพินีวันเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญแห่งที่หนึ่งในสี่สังเวชนียสถานของชาวพุทธ เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะผู้ซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลลุมพินีวันอยู่ในเขตแห่งดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีป ตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์เมืองหลวงของพระเจ้าสุทโธทนะ และกรุงเทวทหะ เมืองหลวงของพระเจ้าชนาธิป
ทราบกันดีว่าสถานที่ลุมพินีวัน ที่เราชาวพุทธทั่วโลกเข้าใจกันว่าเป็นสถานที่บังเกิด เอกองค์ศาสดาของโลกนั่นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ได้ประสูติณแผ่นดินลุมพินี ระหว่างสองเมืองด้วยกันก็คือเมืองกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ลักษณะของสิทธัตถะราชกุมาร ประสูติเนี่ย มีนัยยะก็คือความเข้าใจว่าพระองค์เดินได้7ก้าว และใช้พระหัตถ์สองด้านก็คือฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ในการแสดงปริศนาธรรม ที่เราเวลาไปลุมพินีเนี่ยเราเห็นว่าหรือว่าเรียกที่เราเรียกว่าองค์เบบี้บุดดา ก็คือมือขวาก็จะชี้ขึ้นข้างบน นิ้วเดียว ส่วนอีกนิ้วหนึ่ง ก็จะชี้ลงข้างล่าง นะฉะนั้นในส่วนของ การเดินได้7 ก้าวหรือว่าการชี้นิ้วขึ้นบนเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงตั้งสัจจะ อธิษฐานไว้4ข้อ นั่นก็คือพระองค์จะเป็นผู้ที่เจริญที่สุด 2เป็นผู้ ประเสริฐที่สุด 3เป็นผู้เจริญที่สุดและชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทรงตั้งปณิธานที่จะเป็นพระพุทธเจ้าความหวังคำอธิษฐานของพระองค์ตั้งแต่น้อย
หลังพุทธปรินิพพาน กษัตริย์ซึ่งได้รับส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ในสถูปแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากลุมพินีวันนัก จบจนพุทธศักราชได้ 294 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จนมัสการพุทธสังเวชนียสถานทั่วทั้งชมพูทวีป พร้อมด้วยพระโมคคัลลีบุตรติสเถระหรือพระอุปคุตได้เสด็จมานมัสการณลุมพินีวันนี้ พระองค์โปรดให้พระโมคคัลลีบุตรติสเถระนำทางและชี้จุดที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติแล้วทรงสร้างอารามพระเจดีย์และเสาศิลาจารึกไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าลุมพินีวันมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งเสาศิลาหินทรายของพระเจ้าอโศกยังคงตั้งอยู่ณที่เดิมจนถึงปัจจุบัน
และชาวพุทธทั่วไปเนี่ยต้องไปกราบ พระพุทธเจ้าหรือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ตรงนั้นแน่นอน เพราะจัดอยู่ในสังเวชนียสถาน4ตำบลฉะนั้นลุมพินีวัน ชาวพุทธ ทุกท่านก็สมควรที่จะไป ไม่ สมควรที่จะขาดที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะสถานที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นของ สิทธัตถะราชกุมาร
ลุมพินีวันได้รับการพัฒนาจากชาวพุทธทั่วโลกให้ลุมพินีวันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธบนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว่า 6,000 ไร่ เป็นพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับปลูกป่าและสร้างวัดพุทธนานาชาติจากทั่วโลกกว่า 41 ประเทศ โดยโบราณสถานลุมพินีวันตั้งอยู่ทางด้านใต้ปัจจุบันมีวัดไทยและวัดพุทธทั่วโลกไปสร้างอยู่จำนวนมากและมีขนาดใหญ่โตเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่มาสักการะแสวงบุญ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราเริ่มต้นจากสถานที่ประสูตินั่นก็คือลุมพินีสถานแล้วนะคะพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสังเวชนียสถานแห่งที่2สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธคยาสักครู่เดียวค่ะ เป็นเวลาเกือบ2ปีแล้วนะคะที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทได้มีการปรับปรุงหอผู้ป่วยพิเศษให้เป็นหอผู้ป่วยโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจและดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกว่า 900 ราย ในขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดยังดำเนินต่อไปผู้ป่วยอื่นๆก็ยังคงรอคอยเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลจำเป็นต้องสร้างหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจจำนวน 30 เตียงในอีกพื้นที่หนึ่งเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดให้ทีมแพทย์พยาบาลสหวิชาชีพและผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้นโดยใช้อัตรากำลังบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างคุ้มค่าเหมาะสมและคืนพื้นที่หอผู้ป่วยพิเศษเพื่อเปิดโอกาสให้ดูแลผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิดที่รอการรักษามานานกว่า 2 ปีช่วงที่มีการระบาดของโควิดโรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจพร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็นโดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาทบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 789-298-0793 บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 989-9-800473 หรือติดต่อบริจาคด้วยตนเองได้ที่งานประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะ ข่าวดีสำหรับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีความประสงค์ที่จะเรียนต่อในสายอาชีพแต่ทางบ้านมีฐานะยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียนวันนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันเปิดรับนักเรียนทุกคนที่มีความตั้งใจให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาได้มีโอกาสเรียนฟรีมีที่พักและอาหารตลอดหลักสูตรโดยสาขาวิชาที่เปิดสอนได้แก่ช่างไฟฟ้ากำลังช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์อาหารและโภชนาการการโรงแรมบัญชีการตลาดคอมพิวเตอร์สนใจติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันเลขที่ 116/2 หมู่ที่ 10 ถนนแก่งคอยบ้านนาตำบลตาลเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี 18110 โดยดร.มนูญชื่นชมผู้รับใบอนุญาตหมายเลขโทรศัพท์ 0851643278 0819941821 และ 0625524664
จากจุดเริ่มต้นของความห่วงใยที่ธนาคารออมสินได้ส่งมอบให้คนไทยผ่านการปลูกฝังวินัยแห่งการออม ผลักดันทุกความมุ่งมั่นให้มีความหมาย และสานต่อทุกฝันเพื่อส่งต่อความอุ่นใจในทุกช่วงเวลา 108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวนะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมมาติดตามสกู๊ปพิเศษ 4 สังเวชนียสถานค่ะ และที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ ว่าในช่วงนี้จะพามาติดตามรายละเอียดเรื่องของพุทธคยา สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ พุทธคยาอยู่ที่อำเภอคยา รัฐพิหารประเทศอินเดียนะคะ พุทธศาสนิกชนเชื่อว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากที่สุดใน 4 สังเวชนียสถาน และเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก สืบเนื่องจากเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
โพธคยาหรือชาวไทยนิยมเรียกพุทธคยาเป็นพื้นที่ทางศาสนาและสถานที่จาริกแสวงบุญที่มีความเกี่ยวเนื่องจากหมู่มหาโพธิวิหารโพธคยาตั้งอยู่ในอำเภอคยารัฐพิหารประเทศอินเดียเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ตรัสรู้ของพระโคตมพุทธเจ้าพระศาสดาของศาสนาพุทธภายใต้ต้นโพนับตั้งแต่ในอดีตโพธคยาได้สถานะเป็นสถานที่ทางศาสนาต่อทั้งชาวฮินดูและชาวพุทธมาโดยตลอดพุทธคยาเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญที่สุดในหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานและถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวพุทธทั่วโลกเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา เป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
พุทธคยาซึ่งก็ มีพระมหาเจดีย์ใหญ่เนี่ย เป็น หลักในเชิงสัญลักษณ์ ที่โดดเด่นสง่า ที่สร้างต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์ตามยุคตามสมัยของพระราชา ผู้ศรัทธา แล้วก็เศรษฐีคหบดีผู้ศรัทธา ก็ ให้พระเจดีย์พุทธคยา สูงส่งสง่างามมา เป็นระยะระยะ จนถึงปัจจุบัน ผู้คนไปถึงพุทธคยาก็จะมีความ สุขเหมือน นั่งใต้ต้นโพเหมือนนั่งอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระพุทธเจ้า เวลาสวดมนต์ใต้ต้นโพเนี่ย เสียงเราสวดมนต์เนี่ย ก็เป็นเสียงออกจากวาจาเราแต่พอสวดไปด้วยใจที่เป็นสมาธิ เสียงเราจะหายไปเลยนะ จะเหลือแต่เสียงพระธรรมก็เหมือนเสียงพระพุทธเจ้า เสียงพระธรรม ลูกเอ๋ยหลังจากพ่อนิพพานไปแล้วเนี่ย ธรรมะกับวินัยเนี่ย จะเป็นศาสดาแทนเราตถาคต พระธรรมคำสอนนี่จะปฏิบัติหน้าที่พระศาสดาแทนพ่อนะลูก
พุทธคยาปัจจุบันตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของแม่น้ำเนรัญชลาห่างจากฝั่งแม่น้ำประมาณ 350 เมตรนับจากพระแท่นวัชระอาสน์พุทธคยามีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือองค์เจดีย์สี่เหลี่ยมที่สูงใหญ่โดยสูงถึง 51 เมตรฐานวัดโดยรอบได้ 120 เมตรล้อมรอบด้วยโบราณวัตถุโบราณสถานสำคัญเช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์พระแท่นวัชระอาสน์ที่ประทับตรัสรู้และอนิมิสเจดีย์ซึ่งนอกจากพุทธสถานโบราณสถานแล้วบริเวณโดยรอบพุทธคยายังเป็นที่ตั้งของวัดพุทธนานาชาติรวมทั้งวัดไทยคือวัดไทยพุทธคยา
เมื่อชนคนทั้งหลายได้ไปกราบไหว้สักการะที่ดีพุทธคยามากๆเขาเนี่ย นะ ก็ มี จิตศรัทธา มีความเพียรขยายกระจาย ไปให้เห็นถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในบริเวณนั้นอีกก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นโพ มาเกิดที่อุรุเวลาเสนานิคมที่พุทธคยา แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นประสูติ คือเกิดที่ลุมพินีวัน ที่ต้นสาระใต้ต้นสาระ เกิดที่นั่น ต้นโพเนี่ยเกิดพร้อมพุทธเจ้า พร้อมพุทธเจ้า
เกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน มาเกิดที่พุทธคยา มาคอยพระพุทธเจ้า เหมือนตั้งใจคอยพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่จะได้มา ตรัสรู้สักที ในคราวที่พระองค์อดข้าวอดน้ำเนี่ยใบโพเนี่ย ร่วงหล่นลงมา หมดกิ่งก้านเหี่ยวแห้งเหมือนพระพุทธเจ้าอดข้าว สรีระพระองค์เนี่ย เนื้อ หนังเอ็นกระดูกแทบจะผุจะพัง แต่พระองค์อดพระกยาหาร ต้นโพก็อดด้วย ต้นโพเนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราปลาย รากฝอยเนี่ยไม่แตะน้ำแม้แต่นิดหนึ่ง แล้วต้นโพเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ อยู่คู่พระพุทธเจ้าในการตรัสรู้
ปัจจุบันพุทธคยามีชื่อเรียกอีกชื่อว่าวัดมหาโพธิ์และอยู่ในความดูแลของคณะกรรมการร่วมพุทธฮินดูและปี 2545 พุทธคยาได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม
ติดตาม2สังเวชนียสถานใน2ประเทศกันไปแล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้มาตามต่ออีก2สังเวชนียสถานซึ่งเราเชื่อว่าจะทำให้คุณผู้ชมเกิดความประทับใจได้มากทีเดียว หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปด้วยภาพพระพุทธเมตตาที่ประดิษฐานอยู่ภายในมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงามอย่างมากและมีความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเมตตาใครได้มีโอกาสกราบสักการะขอพรจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราขอให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการคนหลังข่าวของเราทุกๆท่านประสบความสำเร็จและโชคดีทั่วกันวันนี้ลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ